เปิดอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชมคะจากกล้องวงจรปิดโรงพยาบาลนะคะ ชัดเจนเลยค่ะว่าตำรวจที่ช่วยสารวัตรแบงค์เนี่ยมีแค่สิบนายเท่านั้น เห็นทุกคนเลยค่ะว่ามีใครยศอะไรแล้วก็มาถึงเวลาไหนค่ะ ต้องบอกว่าจากกรณีที่มีการจับกุม หก ตำรวจนะคะ เส้นปมคดีปลิดชีพ พันตำรวจตรีศิวกรสายบัวค่ะ หรือว่าสารวัตรแบงค์ที่บ้านกำนันนกนะคะ โดยต้องบอกว่าทั้ง หก ตำรวจเนี่ยถูกตั้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อช่วยไม่ให้ผู้อื่นได้รับโทษ แล้วก็มีการร่วมกันทำลายซ่อนเร้น ร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิด โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังได้มีการคัดค้านการประกันตัวทุกกรณีนะคะ พร้อมติดตามของหลวงคืน ทั้งจักรยานยนต์นำทางกำนันนก หรือว่าวิทยุสื่อสารนั่นเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าของคดีตอนนี้ค่ะ บอกว่า ตำรวจในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มด้วยกันค่ะ คือกลุ่มแรกเนี่ยหลังจากเกิดเหตุปุ๊บวิ่งหนีไปเลย ไม่ทำอะไรเลย ถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยต้องบอกว่ากลุ่มแรกคุณผู้ชมขาได้มีการออกหมายจับไปบางส่วนแล้ว ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยร่วมกันทำลายพยานหลักฐาน แล้วก็พากำนันนกเนี่ยหนีค่ะ ส่วนกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มที่พาคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยกระทั่งล่าสุดค่ะ เพจดาวแปดแฉกนะคะ ได้มีการออกมาเปิดเผยเป็นคลิปที่ เหมือนเป็นกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เอ่อ ที่ช่วยสารวัตรศิวกรนะคะ พร้อมกับมีการระบุชื่อหมดเลยว่ามีใครบ้างค่ะ โดยต้องบอกว่าชุดสืบสวนสอบสวน เอ่อ ได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ พบว่าบุคคลที่ขับรถยนต์แล้วก็ช่วยเหลือนำสารวัตรซิวเนี่ยมาส่งที่โรงพยาบาลคือดาบชอ จ่ามอ แล้วก็จ่าทอมาถึงโรงพยาบาลเวลาเนี่ยประมาณสัก เอ่อ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีค่ะต่อมานะคะ บุคคลที่ขับรถกระบะแล้วก็ช่วยเหลือนำรองผู้กำกับการตำรวจทางหลวงเนี่ยมาส่งที่โรงพยาบาลนั่นก็คือนายพันวอนายพันนอ แล้วก็พลขับ ซึ่งพลขับเนี่ยยังไม่ทราบชื่อนะคะ แน่นอนค่ะว่าโดยมีนายพันพอเนี่ยขับรถยนต์ตามหลังมาติดๆค่ะ จากนั้นก็จะมี เป็นนายพันกอแล้วก็จ่าจอพลขับนะคะ ขับรถตามหลังรถกระบะที่นำรองผู้กำกับการเนี่ยไปส่งตำรวจ เอ่อ นำผู้กำกับการตำรวจทางหลวงเนี่ยมาส่งอีกทีนึง แน่นอนค่ะว่าห่างกันประมาณแค่สี่นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการพบภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพของนายพันพออีกนายที่มีการใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ในห้องฉุกเฉินค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยทำให้ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร หลังจากที่นายธนัญชัยหรือว่าหน่องเนี่ยยิงสารวัตรซิวนั่นเองค่ะ